สายอยาก retire ตอนแก่ทำประกันแบบบำนาญค่อยๆจ่ายเบี้ยไปเรื่อยๆจนอายุ ห้าสิบห้า แต่หยุดจ่ายเบี้ยขึ้นมา จะเกิดอะไรขึ้น อย่าลืมกดหัวใจและติดตาม InsideInsure เพราะการรู้ให้ชัวร์จะทำให้คุณเข้าใจโลกประกันมากยิ่งขึ้น เอาอย่างนี้จะยกตัวอย่างง่ายๆให้ฟังนะคะ สมมุติว่าเราจะต้องจ่ายเบี้ยประกันจนถึงอายุ ห้าสิบห้า แต่เราเนี่ยดันมาหยุดจ่ายตอนอายุ ห้าสิบสาม ถามว่าเราจะยังได้เงินอยู่ไหม คำตอบคือได้ค่ะ แต่ว่ามันจะได้น้อยลงนะคะ เพราะว่าทางบริษัทเนี่ยจะต้องนำมูลค่าเงินสดตามกรมธรรม์ของเราไปชำระเบี้ยประกันให้เราในปีที่เหลืออยู่ค่ะ ส่วนเงินที่เหลืออยู่ทั้งหมดเราก็ได้ตามประกันที่เราทำไว้นะคะ แค่ได้น้อยลงนิดนึง แต่ถ้าเราลืมจ่ายไปนานมากๆ จนมูลค่าเงินสดตามกรมธรรม์ของเราหมดลง ทางบริษัทก็จะไม่สามารถกู้กรมธรรม์โดยอัตโนมัติได้ค่ะ มันทำให้เมื่อครบสัญญาแล้ว เราอาจจะได้รับเงินไม่ครบ หรือไม่ได้รับเลย ถ้าอยากมีเงินสำรองยามเกษียณ แนะนำว่าอย่าลืมจ่ายนะคะ มาบริหารการเงินให้ดีกันดีกว่าค่ะ